สบายดท่ันผร้สมนี่แมนพิธีเปิดสินทาง่วนระวางนคร่ดวงวิญญาณหาวงเวียงอย่างเป็นทางการซึ่งได้จัดขึ้นในวันที่เร้าเดือนธันวาที่ผ่านมาแ่ก็เป็นสินทาง่วนแห่งทําอิดซึ่งได้เปิดอย่างเป็นทางการได้เปิดน้าใสอย่างเป็นทางการนับแต่วันที่เร้าเอ็ดเดือนธันวาเป็นต้นไปที่มีในแนทางรวมความยาวหนึ่งหอยเก่า กิโลเมตรกว่าซึ่งประกอบมีซีเดนกวางเซวสามเมตรรวมมูลค่าการก่อสร้าง1 1 9 2ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งมีระยะการก่อสร้างทั้งหมดแมน2ปีและจะเปิดน้ำใสให้พอม่ปพัชสชนได้น้ำใสฟรีภายในสามหมื่นนับแต่วันที่แซาเอดหาวันที่แซามเดือนธันวาปี2,000าวนี้ เพือเป็นการส้มเสยวันศาสตร์ที่สองทันว่าคบผอบ4 5ปีและวันคายวันเกิดของมณาานไก่สนพงวิหารขรบหอบ1นึหอยปีพิธีเปิดน้ำใสทางลวนนครวิงวงว่งจันทร์หาวังเวียงใะยะที่หนึ่งของทางวลวนนครหลวงวิงจันทร์หาไซเดนโบตินโบหานอย่างเป็นทางการและจัดขึ้นในวันที่เศร้า เรือนท่านว่าปี 2, ส0ง0ที่จุดเก็บเงินนครหลวงเวียงจันทร์ด้วยเป็นเกียรติข่ารห่วมของฐานบุญยังวรจิตประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาชิปไตยประชาชนลาวฐานสอนสซซีพันดอนห้องนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีแผนการและการลงทขึ้นซึ่งมีการนำขันสูงอดีตการนำผักรัฐรัฐมนตรีห้องรัฐมนตรี ผม้วยผักส่วนเกี่ยวของเขาหวมท่านบุญจันทร์สินทวงรัฐมนตรีกระท่วงโยธทาธิการในขนส่งในเกล่าวบางตอนวาโครงการสินทางทางด่วนที่เริ่มต้นจากนครวิ่งจันทร์หาบอเต็นแขวงหลวงน้ำทาไายแดนซซโปจีนซึ่งผ่านสีแขวงคือ นครวิงจันทร์แขวงวิงจันทร์แขวงรวงพบ้างแขวงอุดมไส้แขวงดวงน้ำท่าซึ่งระยะการก่อสร้างส่วนทำอิฐก็คือนครวิงจันทร์หาเมืองวังเวียงแขวงวิงจันทร์ซึ่งมีระยะทางทั้งหมดแมนนึ่งหอยเก่าก,ว,กว่ากิโลเมตรกว่างสิบสามเมตรมีซีทรงจราจรและมีซองแล้วไปกลับ ซึ่งเป็นการก่อสร้างของกลุ่มบริษัทก่อสร้างแขวงยูนานไดทุ่งทืนก่อสร้างในรูปแบบ BOT ทตามแพนการแมนจะใหายสำเร็จภายใน2ปีคือปี2018ัาบถ่ายปี2 0 2 0ซึ่งมีมูลค่าการก่อสร้างแมน1 1ึ่หล,ล้านดอลลาร์และได้มีการคิดรายหัวหน่วยเก็บค่าบริการ0.06ดดอลลาร์ต่อกิโลเมตร ส้นทางด่วนเซนนีจะตัดผ่าน4ตัวเมืองคือเมืองนาซท้องเมืองพุนโฮงเมืองหินเหิบและเมืองวังเวียงส่วนการออกแบบต่างแต่นครงนุ้งจันทร์หาอุโมงค์ผู้พะแมนมีการออกแบบให้รถแลนดยวความไว,ไวถึง1 0 0อกิโลเมตรต่อสัวโมงและจากผู้พระหอดเมืองวังเวียงเมนมีการออกแบบ ไฮเดน80กิโลเมตรต่อชัโมงตลอดได้ยาเส้นทางแต่นคคนิินจันร์หาเมืองมืองเวียงในมีการก่อสร้างเส้นทางวงเวียนขึ้นลงเจ็ดจุดคือ 1. จุดบานหน้าซ้อน 2. จุดบานบัว 3. บานสก,กาสี่พ้นฮ่องหาเมืองหินเหิบ6ท่าเฮืออ่างน้ำเงึม และชุดที่เคือเมืองวังเวียงจต่ท่านผู้สมหลังจากที่เปิดน้ำใส่ยังเป็นทางการในวันที่ใ0วันที่1แมนจะให้ทดลองใส่สินทางดวนฟรีภายใน3วันวับแต่วันที่1หาวันที่23ส 3, ทันว่าปี2 0 0ททางนี้เพื่อเป็นการส้มเซ้ย วันศาสตร์ที่สองท่านว่าครบหอบสี่สิบหาปีและวันคลายวันเกิดของฐานไก่สอนพงวิหารครบพอบหนึ่งหอยปีจาาท่านผู้สม้มสำหรับเ้นทางดวนระวานครอเรยงจารย์หาบอเตนกับเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งของการพัฒนาคมนาคมผืนฐานโครงรางโดยเฉพาะเมนยูที่ภายในโซเปรล่าวซ่งเป็นประเทศทีโบมีทางออกส่ทะเร หายกลายเป็นประเทศที่มีการเชื่อมจอดแต่ก็เป็นนโยบายของฐานสีจินผิงในนโยบายหนึ่งแนวทางหนึ่งเส้นทางแต่ก็เป็นการห่วมมือแบบพิเศษเป็นคู่ห่วมสตากรรมเป็นการพัฒนาแบบหอบด้านของสองประเทศเลาวจีนจีนลาว เจ้าอันนี้เป็นการเปิดพิธียังเป็นทางการเส้นทางดวง่วนนครันุ้งจันหาวังเวียงแต่เพิ่นก็ให้มีการใส่ฟรีสามมือนับแต่วันที่เจเอ็ดหาวันที่เจรสามทันว่าปีสองพันเจ้าเส้นทางด่วนก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่ว่าผดให้การคมนาคมสะดวกสบายเส้นไผ่มียุดประสงค์อยากใส่ทางด่วนก็สามารถนำใส่ได้นับแต่ อันที่สาวอียเป็นต้นไปไอย่าลืมการใส่เส้นทางจงนวัตรว่างคับคี่ลดความมีสติหับประกันเทคนิคลดทุกอย่างคอให้ย้องการใช้งานอย่าประมาทในการขับขี่ขอให้ยถึงจุดไมไปลายทางขอบพูดขอบใจสำหรับการทับซ่มสำหรับคลิปนี้สบายดี